ผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้คุณผู้ชมก็มาอยู่กับผม New แล้วก็ช่อง OMega New นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการทำรูปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งของ Photoshop หรือแม้แต่ของ Pixelmator Pro เองนะครับ เครื่องมือตัวนั้นจะเป็นเครื่องมืออะไรก็ไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับจะมีชื่อว่า Arrange นะครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับจะมีหน้าที่ในการหยิบจับวัตถุหรือรูปภาพของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของการทำงาน หรือแม้กระทั่งในส่วนของตัว layer นะครับ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้นะครับจะมีความสามารถที่ซ่อนเอาไว้นะครับ โดยที่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เรามาดูที่ข้างบนสุดนะครับ เราจะเห็นว่ามีเครื่องมือให้เราอยู่ 4 ตัวนะครับ นั่นก็คือเครื่องมือ back front backward และ forward นะครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่องมือการจัด layer ของเรานั่นเองนะครับ โดยที่เครื่องมือ back นะครับ ความสามารถของมันก็คือการที่ถ้าเกิดว่าเราเลือก layer 1นะครับ เราอยากให้ layer ตัวนั้นนะครับ ไปอยู่ล่างที่สุดนะครับ เราจะใช้ตัว back ตัวนี้นะครับนำ layer นั้นนะครับ ไปไว้ใต้สุดไม่ว่าจะมีกี่ layer นะครับ layer นั้นนะครับ ก็จะถูกวางไว้ใต้ที่สุดนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมมีนักบินอวกาศอยู่นะครับ ที่อยู่ข้างบนสุดนะครับ ผมอยากให้นักบินอวกาศอยู่ใต้สุด ผมก็มากดที่ back นะครับ นี่ครับ ตอนนี้นักบินอวกาศของเรานะครับ ก็ได้ลงมาอยู่ใต้สุดแล้วครับ เช่นกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเครื่องมือที่ตรงกันข้ามกันนะครับ นั่นก็คือ front นะครับ เราจะนำ layer ที่เราเลือกนะครับ กลับขึ้นไปอยู่ข้างบนสุดนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมอยากให้นักบินอวกาศของผมนะครับ กลับขึ้นมาอยู่ layer ด้านบนสุด ผมก็จะกด front ไปหนึ่งทีนะครับ ปุ๊บ นักบินอวกาศของผมก็จะกลับมาอยู่บน layer บนที่สุดนะครับ ส่วนถัดมานะครับจะเป็น เครื่องมือ backward นะครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับจะเป็นการนำ layer ที่เราเลือกนะครับ ไปไว้ล่างถัดจาก layer ของมันนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับผมมีนักบินอวกาศนะครับ ซึ่งจะอยู่ layer บน layer สีชมพูตัวนี้นะครับ ถ้าผมอยากให้นักบินอวกาศนะครับ ไปอยู่ด้านล่างนะครับ ผมก็จะกด backward 1ทีนะครับ จากนั้นสีชมพูก็จะกลับขึ้นมาอยู่ข้างบน นักบินอวกาศของผมก็จะไปอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับ กดอีกทีก็จะไปอีก1 layer นะครับ ส่วนเครื่องมือถัดมาเป็นเครื่องมือ forward นะครับ จะทำงานตรงข้ามกับ backward นะครับ นั่นก็คือการนำ layer ที่เราเลือกนะครับ กลับขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ1 layer นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เรียบร้อย ถัดมานะครับ จะเป็นเครื่องมือที่เอาไว้จัดหน้ากระดาษนะครับ โดยที่เครื่องมือตัวแรกนะครับ จะนำวัตถุหรือนำรูปที่เราเลือกนะครับ ไปไว้ด้านบนสุดนะครับ ไปชิดข้างบนสุด โดยนับจากกรอบของรูปตัวนี้นะครับ กด1ครั้งรูปก็จะไปชิดข้างบนสุดนะครับ ส่วนตัวถัดมานะครับ ก็จะเป็นการนำรูปที่เราเลือกนะครับ มาไว้ตรงกลางในแนวตั้งนะครับ และถัดมานะครับ จะนำรูปที่เราเลือกนะครับ ไปวางชิดด้านล่างนะครับ แบบนี้เลยครับ เครื่องมือตัวถัดมานะครับ จะเป็นการนำรูปของเรานะครับ ไปไว้ซ้ายสุดนะครับ แบบนี้ครับ ถัดมานะครับ ก็จะนำรูปหรือวัตถุที่เราเลือกไว้นะครับ มาวางไว้ตรงกลางในแนวนอนนะครับ ก็จะกลับมาแบบนี้ครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นการนำรูปนะครับ ไปไว้ขวาสุดนั่นเองนะครับ แบบนี้ ซึ่งถ้าเราอยากให้นักบินอวกาศของเรานะครับ ไปอยู่ตรงกลาง ให้เรากดเลือกที่เครื่องมือตัวนี้นะครับนำนักบินอวกาศไปอยู่ตรงกลางในแนวตั้งนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ จะเป็นการนำรูปนะครับ ไปวางไว้ตรงกลางในแนวนอน แบบนี้เราก็จะได้นักบินอวกาศที่อยู่ตรงกลางเป๊ะๆเลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเครื่องมือ Resize นะครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนขนาดของรูปของเราได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าผมอยากจะเปลี่ยนขนาดตัวนี้ให้เป็นขนาด 1,000 ผมก็สามารถพิมพ์แบบนี้ แล้วก็ รูปก็จะเปลี่ยนไปตามขนาดที่เราเลือกได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ถ้าเราติ๊กเอาไว้นะครับ จะเป็นการคงสัดส่วนเดิมเอาไว้นะครับถ้าเราติ๊กออกนะครับ เราจะสามารถเพิ่มลดขนาดความกว้างหรือความสูงตามอิสระได้เลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมอยากให้อยู่ที่ 500 นะครับ รูปมันก็จะออกมาแบบเป็นอิสระนะครับ แบบนี้นี่เองครับ ซึ่งปุ่มถัดมานะครับ จะเป็นปุ่ม Original Size นะครับ พอกดไปแล้วนะครับ รูปก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับ เหมือนรูปต้นฉบับเลยนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็น position นะครับ นั่นก็คือจะบอกตำแหน่งนะครับ แกน x แกน y ของเรานะครับ ว่าตอนนี้รูปของเรานะครับ อยู่ที่แกน x ที่กี่พิกเซลนะครับ แกน y ที่พิกเซลไหนนั่นเองนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมอยากให้รูปไปอยู่ที่แกน x เท่ากับ0นะครับ แกน y เท่ากับ0นะครับ รูปมันก็จะไปตามที่เราต้องการนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็น rotate นะครับ นั่นก็คือการหมุนรูปต่างๆนะครับ โดยวิธีการหมุนนะครับ จะมี2แบบนะครับ นั่นก็คือ เราสามารถหมุนตรงวงกลมตรงนี้ได้เลยนะครับ หมุนได้เลยตามที่เราต้องการนะครับ หรือเราจะพิมพ์เอานะครับว่าตอนนี้ผมอยากให้นักบินอวกาศของผมอยู่ที่ 45 องศา ผมก็พิมพ์ไปได้เลยครับ ครับ นักบินผมก็จะเอียงไปแล้ว 45 องศานั่นเองนะครับ ส่วนถัดมานะครับจะเป็นการฟลิปนะครับ โดยที่ตัวแรกนะครับจะเป็นการฟลิปในแนวนอนนะครับ นั่นก็คือจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายนั่นเองนะครับ ขออนุญาต หมุนกลับมาก่อนนะครับ ครับรูปไว้ตรงกลาง ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นการ พลิกซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนั่นเองครับ แบบนี้เลย ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับ และถัดมานะครับก็จะเป็นการ พลิกในแนวตั้งนะครับ จากบนลงล่างจากล่างขึ้นบนนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนถัดมานะครับจะเป็นการล็อก layer นั่นเองนะครับ ถ้าเรากดไปปุ๊บ layer ตัวนี้เราจะไม่สามารถทำ อะไรได้เลยนะครับ ไม่สามารถเลื่อน หรือทำอะไรกับนักบินอวกาศของเราได้เลยนะครับ วิธีการปลดล็อกนั่นก็คือคลิกไปที่ layer ของนักบินอวกาศนะครับ แล้วก็กด unlock นะครับ หรือจะมีอีกวิธีนะครับ นั่นก็คือไปที่ layer นะครับ แล้วก็กดไปที่แม่กุญแจนะครับ กดไปที่รูปล็อกแบบนี้นะครับ เราก็จะไม่สามารถทำอะไรกับรูปนักบินอวกาศของเราได้แล้วนะครับ ถ้ามากดอีกที่จะเป็นการ unlock นะครับ เราก็สามารถที่จะแก้ไข layer ตัวนี้ได้นะครับ ถัดมานะครับคือปุ่ม Hide นะครับ นั่นก็คือการซ่อนรูปของตัวนี้นะครับ ซ่อน layer ตัวนี้ออกไปนะครับ ก็คือถ้าผมกด1ครั้งปุ๊บ นักบินอวกาศก็จะหายไปเลยนะครับ ถ้ากดตัวโชว์นักบินอวกาศก็จะกลับคืนมานะครับ ซึ่งมีอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือมาที่ layer ของตัวที่เราจะต้องการซ่อนนะครับ แล้วก็กดปิดตาไปนี่ครับ เราก็จะไม่สามารถทำอะไรกับ layer นี้ได้เลยนะครับ ครับแล้วก็กดเปิดตาขึ้นมาแบบนี้นะครับ ส่วนถัดมานะครับ นั่นก็คือการ merge layer นะครับ การ merge layer นะครับ ก็จะเป็นการนำ layer หลายๆ layer นะครับ มารวมกันในกลายเป็นภาพเดียวนะครับ ซึ่งเหมือนกับตอนนี้นะครับ ผมมี layer ของนักบินอวกาศกับ layer ของพื้นหลังสีชมพูที่เป็นคนละรูปกันนะครับ เป็นคนละ layer กันนะครับ ถ้าผมต้องการที่จะให้2รูปนี้นะครับ เป็นรูปเดียวกันนะครับ เราก็กดเลือกไปที่ layer ของนักบินอวกาศ และ layer ของพื้นหลังสีชมพู เราก็กด merge layer เลยนะครับ นี่ครับ จะสังเกตว่า layer ทั้งสองนะครับ กลายเป็นรูปเดียวกันนะครับ เวลาเราจะเคลื่อนย้ายหรือปรับเปลี่ยนอะไรก็จะเป็นอันเดียวกันนะครับ โอเคครับ ถัดมานะครับ จะเป็นการ Auto Select นะครับ Auto Select คืออะไร คือการที่เราให้โปรแกรมนะครับ เลือกให้เราว่าตอนนี้เราจะจับอยู่ที่ layer ไหนนั่นเองนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ที่ layer ของนักบินอวกาศนะครับ ผมก็จะจับได้แค่นักบินอวกาศ แก้ไขได้แค่นักบินอวกาศ ถ้าผมอยากจะจับ พื้นหลังสีชมพู ผมไม่สามารถที่จะคลิกสีชมพูตรงนี้ได้นะครับ ไม่สามารถแก้ไขได้ นอกจากจะไปกดที่ layer สีชมพู แล้วค่อยทำการแก้ไขนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราติ๊กไปที่ Auto Select นะครับ เราสามารถที่จะคลิกภายในรูปนี้ได้เลยนะครับ อย่างตอนนี้ผมอยู่ที่ layer สีชมพูนะครับ ผมอยากจะหยิบที่นักบินอวกาศนะครับ ผมก็กดไปที่นักบินอวกาศ ก็สามารถทำการแก้ไขได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าจะทำเป็น layer หรือว่าเป็นกรุ๊ปนั่นเองนะครับ และส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือตรงนี้เลยครับ transform นะครับ ซึ่งเครื่องมือ Arrange ตัวนี้นะครับ จะมีลูกเล่นซ่อนอยู่นะครับ นั่นก็คือ transform นะครับ เรามาดูที่ข้างบนสุดนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเมนู Resize นะครับ นั่นก็คือเราจะสามารถเพิ่มลดขยายหรือหมุนรูปได้ตามที่เราต้องการนะครับ ขอกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นเมนู Skew นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นการช่วยในเรื่องของสร้างการลาดชันของรูปนะครับนี่ครับ เราอยากให้รูปลาดชันไปแนวไหนนะครับ เราก็มากดที่เมนู Skew ตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่า อยากให้รูปเป็นแบบไหนลาดชันไปเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับผมก็กลับก่อนนะครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นเครื่องมือ Distort นะครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องมือที่เอาไว้บิดรูปนะครับทำให้ รูปเราบิดได้ตามอิสระนะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถบิดเบือนรูปได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมไหน ตามที่เราต้องการครับ เครื่องมือ 2 ตัวนี้นะครับ จะมีคีย์ลัดอยู่นะครับ นั่นก็คือก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องเข้ามาที่เมนู Transform ก่อนนะครับ จากนั้นถ้าเรากด Command ค้างนะครับ โปรแกรมจะมาเลือกที่เมนู Distort ให้เรานะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ หยิบรูปปรับเปลี่ยนบิดรูปได้ตามอิสระนะครับ โอเคครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรากด Shift Command นะครับ เครื่องมือก็จะไปเลือกตรงเมนู Skew ให้เรานะครับ ก็คือเราสามารถที่จะปรับความลาดชันของภาพเราได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ พอจะเห็นภาพไหมครับ ส่วนถัดมานะครับเป็นเมนูสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเมนู Perspective นะครับ เป็นเมนูที่อาจจะปรับเปลี่ยนมุมมองของรูปได้นะครับ โดยที่เราจะ สามารถดึงเพื่อปรับเปลี่ยนมุมมองรูปได้นะครับ แบบนี้นี่เอง ครับแบบประมาณนี้นะครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นไซส์เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกับหน้าแรกนะครับ Size Position แล้วก็ Rotate นะครับ จะเหมือนหน้าแรกเลยนะครับ ส่วนถัดมานะก็คือเราสามารถที่จะปรับรูปได้อย่างละเอียดนะครับ โดยที่ตอนแรก เราจะปรับตามมุมของรูปใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราอยากปรับแบบละเอียดให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ โดยที่ส่วนตรงนี้นะครับจะขึ้นอยู่กับเครื่องมือที่เราเลือกนะครับ โดยที่ vertical นะครับจะเป็นการปรับเปลี่ยนในแนวตั้งนะครับ แล้วก็ horizontal นะครับจะเป็นการปรับเปลี่ยนในแนวนอนนะครับ นี่ครับก็จะเพิ่มความสูงต่ำได้นะครับ และ horizontal นะครับก็จะเป็นการเพิ่มขยายด้านซ้ายด้านขวานะครับ ในแกนแนวนอนของเรานั่นเองนะครับ แบบนี้เลย นี่ครับ ส่วนถัดมานะครับจะเป็นการโชว์กริดนะครับ ถ้าเราติ๊กไว้ตรงภาพที่เราแก้ไขอยู่นะครับ ก็จะมีสี่เหลี่ยมหรือตารางแสดงให้เราเห็นนะครับ ถ้าเรากดติ๊กออกภาพก็จะไม่มีส่วนตารางมาให้เราเห็นนั่นเองนะครับ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอหน้านะครับ จะเป็นการแนะนำเทคนิคอะไรนะครับ ก็สามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ